ห้ามสาดน้ำใส่พ่อเด้ แน่ อย่าสาดมันสิเปียก อย่าสาดอย่าสาดมันบ่แม่นสงกรานต์เด้เนี่ย มันปีใหม่เด้เนี่ยอย่าเฝ้าสาดน้ำเที่ยอย่าสาดพ่อสิเปียก มาด่าแหมเอาเอาเอา ปัวปัวปัวมาตีมันแน่เนี่ยมันเล่นน้ำแล้ว เอา ผู้ใดเฮ็ด <laughs> ก็ล้างเอาเองตัว ล้างเอาโลด ล้างเอาเองโลด เอา ล้างเอาโลด มันสิสาดน้ำใส่ แน่แน่แน่ <laughs> อย่าสาดอย่าสาด มันบ่แม่นสงกรานต์เด้น่ะมันปีใหม่เด้น่ะ
ปีใหม่
มันสาดน้ำบ่ได้เที่ย บ่แม่นสงกรานต์
อี